สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ผม Red เดินเข้าป่าครับ วันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาหาน้องคนที่อาศัยอยู่ในถ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้มากับเพื่อนผมนะครับซึ่งเพื่อนผมเนี่ยได้ไปทำธุระด้านนอกนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมนะครับจะพาน้องเขาเนี่ยไปอาบน้ำกันแต่ว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ได้อาบด้วยนะแค่จะทำมือ แล้วก็พูดภาษากะเหรี่ยงกับน้องเขาให้น้องเขาอาบน้ำมาสักหน่อยนะเพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วก็พี่ๆบางท่านเนี่ยครับสงสัยว่าน้องเขาตัดผมได้ยังไงนะ คลิปที่แล้วนะครับผมเนี่ยได้ไปตัดน้องตัดผมให้น้องเขานะครับพี่ๆครับนะก็ฝากไปชมกันได้นะแล้วก็ นี่นะครับผมผมวันนี้ผมได้เอา สบู่แล้วก็ยาสระผมมาให้น้องเขาอาบไปสักหน่อยนะอืมแล้วก็ รองเท้านี้ก็จะเป็นรองเท้าจากบ้านของผมนะครับที่ ผมเนี่ยเอามานะให้น้องเขาใส่ด้วยเวลาเดินป่าเดินอะไรเนี่ยจะได้สบายนะครับพี่ๆครับ โอเคแล้วก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามด้วยนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราเข้าไปดูน้องเขากันเลยดีกว่าไป ครับข้างหน้านู่นก็ก่อนที่ผมจะเข้าไปเพื่อนกองก็ได้ก่อไฟให้ผมกองหนึ่ง แต่ผมดูจากข้างนอกแล้วไม่เห็นน้องเขาอยู่เลยนะพี่ๆเห็นไหม นั่นนะ กระต๊อบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกันฝนได้แล้วนะพี่ๆเพราะว่าผมมาทำกับพี่สายลมเนี่ย เกือบเกือบจะเสร็จเต็มร้อยเหมือนกันแล้วครับพี่ๆครับ นี่ครับกระต๊อบเนี่ยอยู่ ใกล้ๆน้ำตกเลยนะสวยมากครับทุกคน เออขั้ว ผมไม่เห็นน้องเขาอยู่เลยนะไม่รู้ว่าน้องเขาไปไหนนะ หรือว่าจะกลับบ้านน้องเขาหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมก็ถอดรองเท้ามานะเพราะว่ามันลื่นมากแต่เอารองเท้ามาให้น้องเขาเป็นรองเท้าจากบ้านผมนะไม่ได้ซื้อใหม่แต่อย่างใดนะ นี่ก็เพื่อนกล้องได้ก่อไฟไว้ให้น้องเขาแล้วก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย นี่เลย ก็ไม่เจอน้องเขานะเพื่อนกล้องไม่เจอน้องเขาน้องเพื่อนกล้องเนี่ยเข้ามาก่อไฟก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปอีกด้วยนะพี่ๆนี่นะ อืม ข้างในเนี่ยไม่เจอน้องเขาอยู่เลยนะนี่ โอ้โหแบบเย็นมากพี่ๆผมว่าถ้าเข้าไปข้างในนี่ดีมากเลยแหละ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมคงจะไปนอนกับน้องเขา สักคืนบ้างนะอีกคืนหนึ่งเพราะว่าเมื่อวาน คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้อ่า เขามานอนกับน้องเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะนี่เลยเดี๋ยวผมเนี่ยว่าจะมาปูเสื่อตรงนี้ให้น้องเขาอีกนะ ถ้าน้องเขาชอบชอบนอนในป่านะ ก็นู่นฮะ ทำมาก่อนน้องเขาอยู่ตรงนู่นนะครับ ก่อนตอนที่ผมมาถ่ายแรกๆเลยน้องเขามาอยู่ตรงนี้แต่ กระต๊อบหลังนี้เนี่ยผมกับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้ช่วยได้มาช่วยกันสร้างนะครับผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จเต็มร้อยอ่า เดี๋ยวเราว่าเราจะมาทำอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อที่อ่า จะได้หลบฝนหลบแดดอะไรได้เต็มร้อยนะพี่ๆอืม แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเขาอยู่ไหนนะเดี๋ยววางรองเท้าไว้เนี่ยแหละแล้วก็กับสบู่นะเดี๋ยวจะพาน้องเขาเนี่ยมาอาบน้ำตรงนี้กัน เออขั้ว เออขั้ว เฮ้ยทุกคน เห็นน้องเขาไหม นู่นนะ หาจับปลานะครับ ก็ทรงผมน้องเขานะครับผมเนี่ยมาตัดให้แล้วนะดูครับทุกคนหล่อขึ้นเยอะเลยแหละเออทีแรกผมมาเห็นแรกๆนี่ผมแบบพลุงพลังมากครับทุกคน ขั้ว เมื่อไร อ๋อผมถามว่าไอ้หนูทำไรก็น้องเขาบอกว่าจับปลานะครับ อืม น้องเขาแบบเข้าใจเลือกสถานที่อยู่มากครับสถานที่แบบสวยมากครับทุกคนเอาดีๆนะดูดิ อืมธรรมชาติจริงนะพี่ๆแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นช่วงแบบ หน้าแล้งหรือเปล่าก็ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าแล้งนะแต่ว่า ฝนไม่ค่อยตกนะครับพี่ๆดูน้ำแห้งแต่ถ้าแบบน้ำไหลลงมานี่แบบ เอาจริงที่นี่สวยมากเลยแหละนะ อืม เอาขั้วกี่เล่ยป่ะ กี่เล่ยอยู่ป่ะ ผมเรียกน้องเขามานี่นะ ฮะ นี่ฮะโอ้โหมีเสื้อผ้ามีกางเกงใส่แล้วอืม ก็ผมก็มีของที่แบบ ถึงจะเป็นของมือสองผมก็ตั้งใจให้น้องเขาครับ นี่นะ น้องมีเหรอ ก็ผมถามว่าน้องเขากินข้าวยังน้องเขาบอกว่า อ่ายังไม่ได้กินนะครับก็ กินแค่ปลานะครับกินแค่ปลา ที่จับได้นะ เออขั้ว น้ำมูน้ำเพิ่มมา
มี ลูก
อ๋อ ก็น้องเขาบอกว่าพ่อแม่เข้าป่าอยู่นะครับตอนนี้เข้าไปในป่าแต่ว่า อ่าจริงๆแล้วบ้านน้องเขามีนะครับแต่อยู่ตรงนู้นนะครับไกลนะครับพี่ๆ ก็น้องเขาเนี่ยอยากที่จะมาอยู่ในป่านะ ก็นั่นแหละครับพี่ๆครับ ก็ห้ามน้องเขาไม่ได้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยบอกคอยสอนน้องเขา นะครับจะคอยบอกคอยสอนน้องเขาให้น้องเขาเนี่ยอ่าอาบน้องอาบน้ำ แล้วก็หากินหาอยู่ในป่านะ โอเคครับพี่พี่เอาข้อนี้เลยป่ะเอาโหลใช่ ไหนซิเอาโหลใช่อ่ะ
อืมเชื่อละ
อ๋อน้องผมถามว่าน้องเขารู้จักอาบน้ำป่ะน้องเขาบอกว่ารู้นะแต่ว่า คงจะไม่ได้ใช้สบู่สบู่อะไรอย่างเงี้ยพี่พี่นี่ลองรู้ด้วย ไปผมชวนน้องเขาไปอาบน้ำกันนะวันนี้ ก็ตอบแบบดูดีมากทุกคน ทำกันเองได้แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างไม่ใช่อะไรนะ อยู่ของไพ่อะอย่าพี่นะ
อืม
ก็ผมไหม นักสู้เบื่อ
เสีย
นี่ฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาใส่นะลองพล่องยวนของไพ่ปะ
ท้องสี่
จองอยู่จองอยู่ น้องเขาถอดเสื้อเสื้อผ้าผมก็มาให้แล้วนะน้องเขาถอดเสื้อแบบ ดูใส่มันใส่ไม่เป็นนะพี่ กลับด้านอีกเมียก็เดี๋ยว อืม อ๋อเออ ต้องโรเท่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวอย่าพี่นะ
ที่นั่นแหละ
เออ ใช้เปรี้ยวมา
อืม
ก็น้องเขาถามว่าอันนี้คืออะไรผมบอกว่าสบู่นะครับอ่ะเพื่อนมาถือกล้องให้หน่อย มาถือกล้องให้น้องเขาหน่อยเดี๋ยวจะลงไปสอนน้องเขา มาขึ้นมา อาบตรงไหนดีวะนี่ไงตรงนี้ทุกคนวิวได้มากครับเดี๋ยวพาน้องเขามาอาบตรงนี้เลยให้แบบล่าน้ำเอา อ่ะกล้องมา เดี๋ยวจะลงไปสอนน้องเขาสักหน่อย มา มาโคตรอีลอง อยู่ สวยอยู่แล้วครับ อยู่นะ
อืม
ยังไม่อยู่ ไม่ได้ เบื้องเท่เลยครับเดี๋ยวอยู่ได้เลย
อืม
อ่ะยังจองอยู่ ใครดีใครดี เออเออเออนั่นสุดละ
不，别说。
อ่า เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องเขาเลยนะ แบ้งเกิดป่ะ ซีพลู ฮะ
嗯
ซีพลู
嗯。
แบ้งเกิดอ่ะ บอยน้องถอดกางเกงนะ ก็นั่นแหละครับพี่ๆครับ ผมเนี่ยเอาของเข้าของเครื่องใส่ของเขาตอนแรกผมเห็นน้องเขาเนี่ยแทบจะเปลือยแล้วนะครับมีเพียงแค่กางเกง กางเกงในเก่าๆใบเดียวนะ ก็ผมกับพี่ใหญ่เนี่ยได้เอาของเอาของมาให้น้องเขากันก็น้องเขาก็มีใส่แล้วตอนเนี้ย ก็ตอนนี้ผมให้น้องเขาเนี่ยถอดเสื้อผ้านะครับอาบน้ำกางเกงจะได้ไม่เปียกนะทุกคน ตอนนี้น้องเขาก็ ถอดกางเกงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะซาน้ำให้เขา อ่ะพวก หายละ บีบผมลงแล้วนะครับผมนี่สระผมแล้วนะครับ มาก็ โยโย่อะโย
อืม
เอาของจุดเริ่มมีเปิด
อืม
เบียวอยู่อ่ะ
อืม
โย
อืม
ใส่เปรี้ยวมา หอมมากครับสบู่นี้อืม นี่นะ เดี๋ยวพวก โยนะโยมาไปตัวอ่ะโย
อืม
ไปตัวอ่ะ โย จองอยู่อืม โอ้โหยุงเยอะมาก คนครับ ยุงเยอะมากครับดูดิ โห น้องเขาอยู่ได้ไงอะ ดูดิโอ้โหเป็นปุ่มหมดเลยอะ ตอนนี้น้องเขาก็อาบน้ำอยู่นะ นี่ฮะ ก็ถ่ายไกลหน่อยนะครับเพราะว่า ออกจะ โป๊เปลือยไปหน่อยนะฮะ ทุกคน ก็นั่นแหละผมบอกบอกวิธีอะไรให้น้องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะ พาน้องเขานะครับไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไป อาบน้ำนะครับ ไม่ใช่ดิพาน้องเขาไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็พาลงไปในหมู่บ้านไปนอนกับผมสักคืนหนึ่ง นะ ตอนนี้ฮะน้องเขาอาบอยู่ ดูแล้วเนี่ยน้องเขาเนี่ยก็อาบน้ำนะผมถามน้องเขาว่าอาบน้ำไหมเคยอาบน้ำไหมน้องเขาบอกอาบแต่ว่า ไม่มีสบู่นะครับเขาเอาเป็นทรายนะครับถูตัวแทนนะครับทรายตรงนี้นะ พวกทรายพวกเนี้ยที่อยู่ตามป่าอย่างเงี้ย น้องเขาเอาเป็นทรายนะครับถูตัวเขาแทนแล้วก็ผมเนี่ยผมเจอน้องเขาแรกๆตรงถ้ำนี้เลยน้องเขาเนี่ย ไม่ได้สระผมเลยนะผมเนี่ยแข็งปักเลยนะพี่ๆหวีกันแทบไม่ได้เลยทีเดียว เอาว่า ว่า นะโซ่วงนะด่าแล้วเทนะ
อืม
ผมบอกน้องเขาใส่เสร็จแล้วก็เอาเข้าถุงนะ นี่ฮะ โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะ โอเคพี่เดี๋ยวผมจะลงไปรอน้องเขาตรงกระต๊อบกันนะครับ นี่ก็ระหว่างนี้ก็ให้น้องเขาอาบน้ำกันไปก่อนนะครับ เออพงเยอะเลยยี่กององเป้ก็ น้องเขาจับปลาพี่แต่ผมบอกว่าอย่าไปจับนะครับตัวมันเล็ก ไฟจะดับแล้ว ยุงเยอะมากครับถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กองไฟเนี่ยยุงเยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมจะไปหาฟืนมาอีกสักหน่อยนะ นี่ฮะทุกคน เอาลงวัวอ่ะ น้องเขาถูตัวอยู่นะ ทุกคนครับตอนนี้น้องเขาก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ กลับเข้าไปตรงที่กระต๊อบแล้วนะครับผมนี่นะ เสื้อผ้าผมก็ได้ให้น้องเขาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า โอ้ยุงเยอะครับยุงเยอะผมเนี่ยเป็นลายตุ่มๆเต็มตัวไปเลยนะทุกคนนะยุงมันเยอะมากครับทุกคนอือหือดูดิ โดนสองข้างเลยอ่ะแต่ผมงงมากน้องเขานะครับ ทั้งตัวเขาไม่มียุงกัดแม้แต่ตัวเดียวเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูกันแต่ตอนเนี้ยดู เต็มตัวผมแล้วแต่น้องเขาเนี่ยไม่มี ยุงกัดเลยอ่ะพี่ๆไปดูกันไม่รู้ว่าน้องเขาใช้ อ่าอะไรไม่ <laughs> อะไรทาตัวนะแต่ผมไม่รู้นะแต่พี่ๆดู ไม่มีแม้แต่ จุดปุ่มเดียวเลยนะเออ แปลกว่ายุงไม่กัดได้ไงวะ เนี่ยก็อาบน้ำเสร็จละเออว่า ลีลองแล้วแต่ว่างได้เยอะเดี๋ยว เลีย รู้นะ ผมถามน้องเขาว่าน้องเขาไปกับผมไหมน้องเขาบอกว่าไปนะเออนั่นลีได้เยอะป่ะ ลี ลีลองแล้วบุลีไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะไง ไม่อ่ะ ผมถามน้องเขาว่าน้องเขานอนไหมน้องเขาบอกยังไม่แน่ใจนะครับก็ส่ายหัวหรือไม่ได้ไงอ่ะ
ฮะ
หรือไม่ได้ยังไง
เยี่ยมเลย
อืมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจะพาน้องเขาไปนอนกันดู ลิลิได้ยแต่ว่า ผมชวนไปหมู่บ้านของผมนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวโอเคไว้ไว้เจอกันในที่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับไป ครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะพาน้องเขาไปยังหมู่บ้านของผมนะครับน้องเขาเนี่ยผมให้ขึ้นก่อนนะครับผมกลัวว่าจะกระโดดลงนี่มึงลองส่องน้องเขาพี่พี่ดูดิ แล้วก็นี่ครับบรรยากาศดีมากครับเราลงมา โหทุกคนดีจริงครับ โอเคเดี๋ยวเราขับไปกันต่อเลยเอาให้ถึงบ้านผมเลยนะครับไป ก็ขับกำลังพาน้องเขาไปนอน บ้านผมกันวันนี้ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับทุกคน นี่นะบรรยากาศบ้านผมดีมากเลยครับ โคตร นี่ฮะผมก็พาน้องเขาเดินเข้ามานะ ยี่เหรอ หามองอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าน้องเขาชอบหรือเปล่านะครับในหมู่บ้านของผมนะครับก็ยังบ้านนอกอยู่นะครับแต่ว่าธรรมชาติสวยงามดีนะสำหรับผมผมชอบอยู่ที่เงียบๆอะไรแบบนี้นะเยี่ยนนาบอกว่า ยิ้มใหญ่เลยครับพี่ๆนี่ฮะผมจะ เรียกตัวน้องเขาเข้ามานะฮะทุกคน โอ้มืดมากครับเดี๋ยวผมขอเสียบไฟก่อนนะครับ อ่าน้องปี้นะฮะ
ครับ
ไปไหนมา
อ๋อเพิ่งกลับมาเล่นบ้านครับ
อ๋อ
บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
มึงเองเคยเจอเขาเปล่า
ไม่เคยเจอเลยครับ
น้องเขาอยู่จากป่านะมึงรู้เปล่า
รอ
อยู่จากป่าลงมาอืมแต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านน้องบ้านเขาอยู่ไหนผมว่าเนี่ยน่าจะอยู่ตรงแถวหมู่บ้านผมแต่ว่าผมไม่เคยเจอหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
น้องครับบ้านอยู่ไหนครับ
น้องปีถามแล้วน้องปีถามแล้ว
ในไกลอุ้ยเลย
เออไม่ได้เกิด
เออเยเย็นนานแล้ว
อ๋อ ไม่นานวะ
เนี่ยทุกคนน้องปีก็คุยกับเขาแล้ว เดี๋ยวผมพาน้องเขาเข้าไปข้างในกันเดี๋ยวคืนนี้ผมจะ พาน้องเขามานอนตรงนี้กันนะฮะทุกคน นี่เลย นี่ก็จะเป็นห้องของผมนะฮะก็เดี๋ยวจะพาน้องเขามานอนตรงนี้กัน นี่นาวะพ่อ นี่เนเนเคยเด้อ
อืม ไม่ได้เอะ
เออผมพาน้องเขามานอนกัน อย่างข้างในแล้วคืนนี้ก็จะนอนตรงนี้กันนะฮะพัดลมเนี่ย อ้าวน้องเขา เฮ้ยเบอร์กว่ามันนะเจ้าอะผมบอกว่าระวังโดนมือนะ พงไงเอาเบอร์กว่ามันนะเจ้า น้องเขาไปหาจับ แล้วนายยังไม่ได้ยา
อืม
เออผมบอกว่าคืนนี้นอนกับผมนะน้องเขาอยากหัววะจะนอนนะนอนนอน เออมีอะไรเออเดอเออไม่ได้อยู่อ่ะแล้วก็ คืนนี้ผมจะพาน้องเขานอนตรงนี้กันเลยนะครับพออีกสักพักก็คงจะมืดแล้ว โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันใน อ่า คืนนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายตอนน้องเขานอนนะครับตื่นเช้ามาก็ถ่ายกันอีกรอบหนึ่งนะ โอเคครับไป เดี๋ยวไว้เจอกันในคืนนี้ครับ ทุกคนตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะพาน้องเขาเข้านอนนะครับเหมือนน้องเขากลัวๆยังไงไม่รู้นะ หน้าแบบ <laughs> เหมือนกลัวยังไงไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วนะครับแล้วก็จะพาน้องเขานะครับมานอน กันนะครับ โอเคน้อง เย่ เรียไหมล่ะจะขายอ่ะ ทุกคนครับก็ตอนนี้ก็ เป็นเวลาสามทุ่มนะครับนอนได้สักพักหนึ่งลืมเปิด พัดลมนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดพัดลมให้น้องเขานอนอย่างสบายหน่อยนะเพราะว่าอาจจะร้อนนะ น้องเขานอนละ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอใน อ่าพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ อัพพรุ่งนี้เช้าเป็นคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ รอชมกันในคลิปหน้านะครับผม ใครชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามด้วยนะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ